สวัสดีครับ
สวัสดีครับโยนะครับดีไซเนอร์แบรนด์ Linen Project ครับผม
ตานะครับเป็นผู้ช่วยดีไซเนอร์แบรนด์ Linen Project ครับ
วันนี้เราจะมาทำผลิตภัณฑ์จากสิ่งของเหลือใช้เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับอันนี้คือพัด
ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่นะครับวันนี้เรามาทำกระเป๋านะครับที่ทำจากวัสดุเศษผ้าเหลือใช้ที่เรามีอยู่ในบ้านนะครับ
วัสดุนะครับเศษผ้าเหลือใช้นะครับผ้ากาวครับสายกระเป๋ากรรไกรชอล์กขีดผ้าที่ขาดไม่ได้ก็คือ pattern กระเป๋านะครับถ้าเราไม่มี pattern เราก็ใส่กระเป๋าไม่ได้แน่ๆ
จริงๆ pattern ตรงนี้สามารถจะ adapt size อีกได้อีกเนอะแต่อันนี้เราก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับแต่ขนาดตามนี้นะครับตอนแรกเราทำอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่37เซนนะครับความยาวอยู่ที่45เซนนะครับอันนี้เป็นตัวชิ้นกระเป๋านะครับต่อไปก็เป็น pattern อีกหนึ่งอันนะครับอันนี้เป็น pattern ของผ้ากาวเนอะ เราก็ต้องทำผ้ากาวที่เล็กกว่ากระเป๋านะครับก็เราจะตัดผ้ากาวที่ความกว้างอยู่ที่35เซนนะครับความยาวอยู่ที่40เซน ซึ่งอันนี้เป็น pattern ที่สำหรับเตรียมผ้าสันทบนะครับเดี๋ยวต้าจะทำผ้าสันทบให้ดู
สมมติเรามีผ้าผืนหนึ่งนะครับแล้วก็จับพับให้เท่ากันก็จะได้ผ้าสันทบ แล้วก็ pattern กระเป๋ามาวางนะครับตัดเข็มหมุดเหมือนเดิม
แล้วก็ตัดเลยแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ถนัดในการทำอย่างนี้เราก็สามารถเอาชอล์กเขียนผ้าเนี่ยขีดก่อนได้นะครับ พอได้ชิ้นผ้าปั๊บเนี่ยเราก็จะขีดก้นกระเป๋าไว้นิดนึงนะตรงนี้เราจะเป็นสันทบนะครับ ที่ปลายกระเป๋าไว้มุมสามเหลี่ยมเล็กๆเพื่อจะได้รู้ว่านี่คือก้นกระเป๋านะครับ
ต่อไปเราก็จะมาตัดผ้ากาวกันนะครับ
สมมติว่าถ้าผ้าของตัวเราเนี่ยแข็งอยู่แล้วเราก็ใช้ผ้าที่ไม่ต้องแข็งมากนะครับแต่ก็มีความแข็งนิดนึงนะครับเราก็ทำการสันทบนะครับผ้ากาวกัน เราก็จะมาตัด mark ที่ปลายก้นกระเป๋านะครับ เพื่อเดี๋ยวเราตอนเราไปรีดผ้ากาวเราก็จะได้ตำแหน่ง mark ที่ตรงกันกับผ้าตัวนะครับเราก็ต้อง mark ตำแหน่งที่ซ้ายขวาตรงกันนะครับส่วนตำแหน่งการใช้ของผ้ากาวเนี่ยจะต้องเล็กกว่าผ้าตัวเพราะว่าเราก็ต้องมีการเผื่อพับเย็บตะเข็บนะครับ อย่างโดยรอบเนี้ยเราก็จะเผื่อไว้ตรงข้างๆซ้ายขวาอย่างละเซนนะครับส่วนตรงปลายปากกระเป๋าเนี่ยเราจะเผื่อไว้ที่ประมาณ4เซนถึง5เซนก็ได้เพื่อการพับ เก็บปากกระเป๋าเนื้อสองทีอย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะรีดผ้ากาวกันผ้ากาวนะครับด้านที่มีกาวคว่ำหน้าลงกับตัวผ้าแล้วเราก็ใช้เตารีดที่มีความร้อนรีดผ้ากาวให้ติดกับตัวผ้านะครับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเรารีดผ้ากาวเสร็จแล้วเราก็จะมา mark ตำแหน่งที่เราจะต้องพับปากกระเป๋านะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราจะต้องพับพีทโดยเราวัดจาก ตำแหน่งผ้ากาวลงมาทั้งหมด3เซนนะครับ แล้วก็ขีดทั้งสองข้างเราจะทำอีกด้านหนึ่งด้วยเพราะเป็นปากกระเป๋า อีกด้านหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะพับปลายผ้าลงแล้วก็เย็บเป็นปากกระเป๋านะครับ โดยที่เราจะม้วนริมผ้าให้เรียบร้อยนะครับ ตามเส้นที่เราวัดไว้เมื่อกี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กระดาษ pattern ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมา mark กับผ้านะครับ เพื่อเราจะทำรอยการพับ โดยที่ 1 ช่องเนี่ยเราจะเว้นระยะที่ 5 เซนนะครับ mark ตำแหน่งที่ปากกระเป๋าอีกด้านหนึ่งมาถึงอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็เอาไม้บรรทัดตีเส้นตรงนะครับ เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งของการพับ เอาเส้นนะครับที่เราขีดไว้มาชนกัน แล้วก็เริ่มเอาเตารีดรีดนะครับ คอยเอามือจับตลอดเวลาเพื่อให้พีทมีความเป็นเส้นตรงสวยงาม เราก็จับทั้งหมดมาพับรีดด้วยกันทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ เตรียมพับเย็บเข้ากับข้างกระเป๋านะครับ โดยที่เราพับสันทบมาแล้วก็เอาด้านข้างมาชนกัน โดยเว้นระยะข้างๆประมาณ 1 เซนนะครับ โดยที่เริ่มเย็บจากปากกระเป๋าด้านบนก่อน มาเย็บปากกระเป๋าอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อประกบตัวด้านข้าง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเตรียมเอาสายเทปที่เราเตรียมไว้นะครับ มาวัดที่ความยาว 60 เซน ตัดจำนวน 2 เส้นเพื่อเป็นสายกระเป๋านะครับ จากนั้นเราก็เอา pattern นะครับ มาวัดตำแหน่งของสายกระเป๋าที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยห่างจากด้านข้างมา 11 เซนนะครับ ทางซ้ายและทางขวา ตำแหน่งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ของกระเป๋า ขั้นตอนต่อไปเราก็นำสายกระเป๋านะครับวางตรงตำแหน่งที่เรา mark ไว้เมื่อกี้ที่ 11 เซน จากนั้นก็เริ่มเย็บ ขั้นตอนต่อไปเราก็กลับกระเป๋าออกมานะครับ พอเย็บเสร็จ จากนั้นเราก็จับพีทตามตำแหน่งที่เราพับไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ พับพีททั้งหมดเข้าด้วยกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาเตารีดมารีดทับเพื่อให้เกิดความสวยงามของพีท
เสร็จแล้วครับสุดท้ายเราก็ได้กระเป๋าจากผ้าเหลือใช้ของเรานะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็สามารถไปทำตามได้นะครับ หรือไม่ก็ทำเป็นอาชีพเสริมในช่วงโควิดได้นะครับ
หรือจะเปลี่ยนขนาดก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ สี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ก็เอาตามดีไซน์ของแต่ละคนนะครับ ขอขอบคุณสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้ทำงาน DIY
ก็สำหรับวันนี้นะครับน้องต้ากับพี่โยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ